1 2 3 4 5 6สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมกำปั้นเองนะครับ วันนี้มาแปลก นะครับ มาหาคนเข้ามาทดสอบ สคริปต์ทดสอบระบบนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าไม่ใช่แนวใส่สูทตีกันนะ จะเป็นแนวอีกโลกหนึ่งเลยก็คือเป็นแบบว่า craft บ้านยิงกันฟาร์มนะครับ ยิงกันสนุกสนุกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับ ก็จะเป็นแนว เกม Survival นั่นแหละครับผมแต่จะไม่มีซอมบี้นะ ก็จะ หลักๆก็ผบก็แปลไทยหมดแล้วนะครับ ก็คือสามารถกดเข้าเล่นได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็สำหรับ น้องๆ หรือว่าเพื่อนคนไหนที่อยากจะเข้ามาทดสอบนะครับ เดี๋ยวคอมเมนต์ไว้ด้านล่าง นะครับผบจะได้ทราบ โดย map เนี่ยจะบอกนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างที่เราสามารถไปฟาร์มได้ อย่างเช่นเราจะไปตัดไม้ใช่ไหมครับ เราก็ดูตามแบบของ แผนที่ได้เลยนะครับ แผนที่ก็จะบอกนะครับ ตรงนี้ก็ทำการต่อยเห็นไหมฮะ มันก็จะบอกว่าเราได้ wood นะฮะ ถ้าเราใส่พวกขวานนะครับ มันก็จะทำให้ เราเนี่ยได้ไม้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ เราก็จะได้เหมือนผมจะได้แอปเปิล2นะครับ ก็รับประทานไปครับ เพิ่มน้ำเพิ่มอาหารกันไป ตาราง craft นะครับ เพื่อนๆสามารถ craft ปืนได้ นะครับ อันนี้เป็นรายละเอียด อย่างหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันในกลุ่มก็ได้นะครับสำหรับคนที่สนใจอยากจะมาทดสอบกันจริงๆนะครับ ส่วนการสร้างบ้านนะครับ ให้ทุกคน craft แผนที่ craft build plan นะครับ ก็คือ ถ้าเรียกง่ายก็คือกระดาษแบบแปลนนั่นแหละครับ นะครับ เสร็จแล้วเราก็เรียกว่าเราจะ craft อะไร ตอนแรกเราก็ต้อง craft พื้นใช่ไหมนี่เห็นไหม เราก็ต้อง craft พื้น เราต้องมีพื้น แล้วก็วางพื้นปึ้ม เห็นไหมฮะ พอเรามีพื้นเสร็จ เราอยากสร้างกำแพง เราก็สร้างกำแพง ปึ้ง นะครับ แต่ผมไม้ไม่พอนะครับ ก็เลยสร้างไม่ได้ นี่ปึ๊บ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  มันก็จะเป็นบ้าน เป็นบ้านเสร็จ เราก็ craft เตาหลอมเห็นไหม มันก็จะมีเตาหลอม เตาหลอมเสร็จ craft โต๊ะบงโต๊ะบิวโต๊ะ craft อาวุธ แล้วเราก็ craft ปืน craft ปืนเสร็จแล้วเราก็เอาปืนไปถล่ม คนอื่นอะไรแบบเนี้ยนะฮะ แต่อย่างก่อนที่จะถึงขั้นนั้นก็ หาคนที่สนใจแล้วเข้ามาทดสอบกับผบ.หน่อยแล้วกัน สำหรับคนที่สนใจจริงๆนะครับ มาทดสอบกัน ขอบคุณครับ